นี้ขุ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อธนบัตรฉบับละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แบบโรงเรียนเลิกครับ แบบนี้ครับ เอฟ ซี ครับ ก็ถ้าใครมีนะครับแบงค์นะครับ หนึ่งร้อย บาท โรงเรียนเลิกแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อใบละนะครับ ห้าร้อย นะครับ บาทขึ้นไป จุดสังเกตนะครับ เอฟ ซี จุดสังเกตความแพงนะครับของธนบัตรนะครับ เอฟ ซี ครับผมจะให้ เอฟ ซี ดูว่านะครับ จุดที่ผมรับซื้อนะครับ ธนบัตรแบบนี้ที่มีราคารับซื้อราคา ห้าร้อย บาทขึ้นไปนั้นเป็นแบบไหนนะครับ เอฟ ซี ครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารและความเคลื่อนไหวจากทางช่องด้วยนะครับ จุดสังเกตความแพงของธนบัตร หนึ่งร้อย บาท ชนิดแบบโรงเรียนเลิกครับ เอฟ ซี แบบนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับสังเกตที่หมวดตัวเลขครับ เอฟ ซี ครับ หมวดตัวเลขของเรานะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ และก็อยู่ด้านล่างมุมขวาของธนบัตรแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ ให้ เอฟ ซี สังเกตนะครับ ชุดเลขธนบัตรนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ สองชุดนี้นะครับ หากปรากฏว่านะครับ เอฟ ซี เลขธนบัตรนะครับ ชุดบนกับชุดล่างนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แม้แต่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ แบงค์ธนบัตรฉบับแบบนี้นะครับ ราคา ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เอฟ ซี ครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับ มีหลุดออกมาเยอะนะครับ เมื่อนะครับหลายสิบปีที่แล้วนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับ ได้มีการพิมพ์ออกมานะครับ ปรากฏว่าในหมวดที่ผมเอาให้ เอฟ ซี ดูเนี่ยนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ห้ากอไก่ สี่ศูนย์ศูนย์ ห้าหนึ่งสองสอง นะครับ ด้านล่างนะครับ ห้า เอ สี่เก้าศูนย์ ห้าหนึ่งสองสอง นะครับ เอฟ ซี ตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี สังเกตดูง่ายๆเลยนะครับ ด้านบนจะเป็น สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เลขสามตัวแรกนะครับ เอฟ ซี สังเกตนะครับ เลขสามตัวแรก สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เลขนะครับ สามตัวนะครับ ของชุดด้านล่างก็คือ สี่เก้าศูนย์ นะครับ เลขตัวที่สองนะครับ ถัดจากเลขสี่นั้นนะครับ จะเป็นเลขศูนย์กับเลขเก้า ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ เรียกว่าธนบัตรนะครับ ฉบับเลขไม่เหมือนกัน เลขผิดกันนั่นเองครับ เอฟ ซี ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ และก็ประเมินราคาให้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ลองค้นหาและก็นะครับ ดูว่านะครับ ธนบัตรของท่านเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าปรากฏว่าเลขไม่ถูกกันนะครับ อยู่ในหมวดนี้ครับ เอฟ ซี พบเยอะครับนะครับ ผมยินดีรับซื้อธนบัตรฉบับนี้ ห้าร้อย บาทขึ้นไปครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ